กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกระผมประกอบรัตนพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับกระผมเองได้ดู ร่าง แก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับ ทั้งฉบับของรัฐบาล ทั้งฉบับของ พรรคเพื่อไทย และฉบับของพรรคชาติไทยพัฒนา อีกทั้งได้ ฟัง จากการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ ทั้งสามส่วน คือจากวุฒิสภา พรรครัฐบาล และพรรคฝ่ายค้าน ท่านประธานครับเท่าที่ผมตรวจสอบหลักการเหตุผล ในการแก้ไข กฎหมายรัฐธรรมนูญนั้น ปรากฏว่ามีหลักการเออที่เป็นเหตุแห่งการอ้างเพื่อที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น สามประการหลักด้วยกัน ประการที่หนึ่ง มองว่า รัฐธรรมนูญ ฉบับปี ห้าสิบ ไม่เป็นประชาธิปไตย ประเด็นที่สองอ้างว่า รัฐธรรมนูญปีห้าสิบ ไม่ส่งเสริมระบบพรรคการเมือง แล้วเรื่องที่สามครับอ้างว่า รัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรอิสระ ไม่เชื่อมโยงกับ พี่น้องประชาชน สามเหตุที่กล่าวอ้างบอกว่านำไปสู่ความขัดแย้ง ของพี่น้องประชาชน และเป็นอุปสรรค ต่อการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า ถ้าเรามองกันอย่างเป็นธรรม มองอย่างใจยุติธรรม มองอย่างไม่มีอคติใดๆทั้งสิ้น มองแบบไม่เอาความแค้นในอดีต เข้ามาสะสาง ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า เหตุสามประการนั้น อาจจะมีจริงครับ แต่น้อยมาก ไม่ควรเป็นสาเหตุ ที่จะนำไปสู่ การ แก้ไข กฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน ที่ผมกราบเรียนท่านประธานเนื่องมาจากว่า เพื่อนสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้หลายท่านบอกว่า รัฐธรรมนูญแก้ไขได้ แต่ไม่ใช่ว่าแก้ไขบ่อยเหมือนกับเปลี่ยนเสื้อผ้า มันไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่เป็นที่เชื่อถือ ของพี่น้องประชาชน และอารยประเทศอย่างแน่นอน ท่านประธานที่เคารพครับ การประชุมรัฐสภาวันนี้ เป็นการพิจารณา รับหลักการ ที่จะแก้ไข กฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่ ผมกราบเรียนท่านประธานว่า เราจะรับหลักการ เพื่อที่จะเปิดประตู สู่การปรับปรุงแก้ไข หรือยกร่าง รัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือไม่นั้น ผมเรียนท่านประธาน ไปยังรัฐบาลไปยังเพื่อนสมาชิกรัฐสภา ในที่นี้นะครับ ด้วยเหตุผลที่สำคัญ เป็นคำถามสั้นๆ เพื่อนำไปถูกคำตอบ และนำไปสู่เหตุผลว่า ควรที่ที่จะรับหลักการ เพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไข กฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่ สามข้อ ด้วยคำถาม คำถามข้อที่หนึ่งท่านประธานครับ ถามว่า เหตุอ้าง ที่จะไปแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบนั้นที่บอกว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบไม่เป็นประชาธิปไตยจริงหรือไม่ ที่ผมถามคำถามนี้เพราะว่าในที่ประชุมสภาแห่งนี้ มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย หลายท่านบอกว่าไม่เป็นประชาธิปไตย เพราะว่ามาจากคณะรัฐประหาร เปรียบเสมือนว่าผลไม้ ที่เป็นพิษ ต้นไม้ที่เป็นพิษ ลูกไม้ที่เกิดมาย่อมเป็นพิษฉันใดฉันนั้น หลายท่านบอกว่า ไอ้วิธีการได้มาของรัฐธรรมนูญนั้น ไม่สำคัญเท่ากับสาระเนื้อหาของรัฐธรรมนูญ ถ้าเกิดว่าเนื้อหาของรัฐธรรมนูญดี ไม่ว่าจะมาอย่างไรนี่ ก็น่าที่จะยอมรับได้ ก็กลับเรียนท่านประธานนะครับว่าจริงๆแล้วนี่ กฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบมันเป็นประชาธิปไตยหรือไม่แล้วแต่มุมมองครับ แต่ผมกราบเรียนว่าถ้าเรามองถึงการได้มา มองถึงการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นำมาสู่รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ท่านอย่าลืมนะครับว่าทำไม ทำไมที่มีการรัฐประหาร ทำไม ที่มีสสรเกิดขึ้น และก็ แก้ไขรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา ท่านประธานครับ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สิ่งที่เราไม่คิดไม่คาดไม่ฝันและไม่อยากพบก็คือการปฏิวัติ แต่ท่านเชื่อไหมครับ การปฏิวัติวันนั้นนี่ เป็นเรื่อง เหลือเชื่อ เป็นเรื่องช็อกของสังคม เพราะว่าการปฏิวัติเป็นสิ่งเลวร้ายมากครับ แต่ผมถามท่านประธานว่า วันนั้น คนทำการปฏิวัติ ได้รับดอกไม้นะครับ ถามว่าทำไม เหตุผลผมคิดว่าไม่ยากท่านประธานครับณวันนั้น ผมเชื่อว่าการปฏิวัตินี่เลวร้ายน้อยกว่า การปกครองแผ่นดิน การปกครองแผ่นดิน ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน ผลประโยชน์ทับซ้อน การทุจริต การแทรกแซงองค์กรอิสระ การปฏิวัติ พี่น้องประชาชนแซ่ซ้อง ยินดีซึ่งไม่ควรปรากฏขึ้นในสังคมประชาธิปไตย แต่วันนั้นเกิดขึ้นแล้วครับท่านประธานเพราะอะไรครับ ท่านประธานครับ เนื้อหาสาระ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ นั้น ปิดช่องโหว่ จุดอ่อนของปี ห้าสิบ ทำให้คนที่คิดทรยศต่อบ้านเมือง ทำให้คนที่คิดไม่ดีต่อประเทศชาติ ทำยากขึ้น ด้วยเหตุนี้หรือเปล่าครับ ที่ทำให้หลายคนอึดอัดใจ กับกฎหมายรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ และพยายามที่จะ ทำร้าย ยกเลิก กฎหมายรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ขึ้นใหม่ ใช่หรือไม่ ท่านประธานครับ คำถามข้อที่สองผมถามว่า ถ้าเกิดว่าแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วนี่ ประเทศชาติดีขึ้นไหมครับ พี่น้องประชาชน อยู่ดีกินดีขึ้นไหมครับ ใครรับรองได้ครับ วันนี้ ผมเข้าใจว่า ท่านประธานเอง รัฐบาลเอง เพื่อนสมาชิกรัฐสภาเองตระหนักอยู่ในใจนะครับว่าถ้าแก้ไขรัฐธรรมนูญแน่นอนที่สุดครับความขัดแย้งในสังคมซึ่งเราไม่อยากให้เกิดขึ้นกลับมาอย่างแน่นอน รัฐบาลมีความสุขเหรอครับที่พี่น้องประชาชนแตกแยกกัน ทำร้ายกัน ท่านไม่คิดที่จะนำประเทศชาติ ให้มันโดดเด่นในสังคมอาเซียนเหรอครับ เราคิดที่จะเห็นแก่ตัวอย่างนี้เหรอครับ ผมคิดว่าเป็นความคิดที่ ไม่ควรอย่างยิ่ง สุดท้ายครับคำถามที่สามซึ่งเป็นคำถามใหญ่ และเป็นคำถามที่พี่น้องประชาชนคนไทยนี่กังวลมาก ก็คือเรื่องการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ ไปกระทบกับ สถาบัน ชั้นสูง ที่ปวงชนชาวไทยเทิดทูน เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมหรือไม่ ท่านรองนายกเฉลิมได้พูดในที่ประชุมสภาแห่งนี้นะครับ แต่ผมกราบเรียนว่าพูดไม่หมด ถ้าเกิดเป็นหลักประกันจริงๆแล้วนี่ รัฐบาลต้องรับรองว่า จะไม่ต้องไปแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบในหมวดสองที่ว่าด้วยพระมหากษัตริย์มาตราแปดถึงมาตรายี่สิบห้าถ้าอย่างนี้ผมเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนคนไทยคงจะพอรับได้ ก็ขอกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าคำถามสามข้อของผมถ้าเกิดรัฐบาลตอบไม่ได้ก็ไม่ควรรับหลักการในกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับขอบคุณมากครับ